สวัสดีครับมาพบกับ AnandShow อีกครั้งหนึ่งนะครับ ใน EP นี้จะมาสอนการซ่อม ทีวี LED นะครับ ยี่ห้อ Samsung ไม่ทราบรุ่นนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเหตุการณ์นี้ถ้าช่างไหนเคยเจอ ที่ เหตุการณ์หนักๆแบบนี้นะครับ ว่าวิธีแก้ไขจะแก้ไขยังไง เรามาดูคลิปนี้แล้วติดตามชมคลิปนี้กันนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า Samsung ยี่ห้อนี้นะครับ ขนาด 40 นิ้วนะครับ 40 นิ้วก็มีอาการ LED ช็อตนะครับ ก็คือไหม้เกรียมเลย อาจจะ แสงไฟอาจจะร้อนเกินไปแล้วว่ามีปัญหาตรง power supply นะครับ เดี๋ยวลองมาเช็คกันดูนะครับ ก็ก่อนอื่นเราไปดู ทีวี อาการนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ ทีนี้มาพบกับอาการนี่นะครับ คืออันนี้อาการไหม้นะครับของทีวี LED นะครับ จนตัวนี้หลุดออกมานะครับ ก็คือเป็นเลนส์ของ LED นะครับ นี่คือเลนส์ของมันนะครับ ก็ ไหม้ขนาดนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุนะครับ ว่าสาเหตุการไหม้จริงๆมันคือยังไง แต่เท่าที่ ดูๆแล้วก็ น่าจะเกิดจาก LED มีความร้อนเกิดมากเกินไปนะครับ ก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ได้ ดูนะครับ วงจรตัวนี้ ไหม้จนไม่เหลือชิ้นดีเลย จนตรงนี้จนตรงปลั๊กเสียบมันนะครับ ไม่ แล้วก็ไม่เห็นสาย อาการหนักจริงๆครับ ตัวนี้ผมก็ จะเช็ค power supply ก่อนนะครับ ว่าไฟมันออกมาปกติไหม แต่ถ้าออกมาปกติ ก็ไม่น่าจะมีสาเหตุอื่นๆนะครับ ก็น่าจะต้องเปลี่ยนตัว LED ทั้งชุดเลย นี่คือ อาการ หนักมาก ไม่เคยพบเจอนะครับ เหตุการณ์แบบนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการเช็ค power supply นะครับ สวัสดีครับ ก็นี่นะครับก็ ผมได้ของมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นหลอดแบบนี้นะครับ หลอดใหม่เลยนะครับ ไอ้ตัวนี้คือวางไปแล้ว ก็คือเปลี่ยนของใหม่ไปแล้ว ของเก่าจะอยู่นี่นะครับ เห็นไหมครับ สภาพของเก่า อันนี้คือสภาพของเก่านะครับ สภาพรอยไหม้นะครับ ก็อาจจะเสื่อมสภาพเนาะ มีการใช้เวลางานนานๆ มันก็จะทำให้ เกิดการช็อต ในตัวของมันก็คือการเสื่อมสภาพนั่นแหละครับถ้าพูดง่ายๆนะครับ ก็เรามาเปลี่ยนของใหม่กันแล้วนะครับก็คือเราจะมาทดสอบในการเสียบปลั๊กนะครับว่ามันจะติดทุกดวงไหมถ้ามันติดทุกดวงก็คือปิดเคสเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาเสียบปลั๊กกันดูนะครับโอเคครับขั้นตอนนี้ก็จะมาเสียบปลั๊กนะครับ ก็จะดูว่าหลอดติดหรือไม่ติดก็มาทดสอบกันดูนะครับ เสียบปลั๊กลงไปนะครับ มาแล้วครับ ต้องดูให้ดีนะครับว่าต้องติดทุกหลอดนะครับติดทุกหลอดติดทุกดวง อย่าให้มันขาดดวงใดดวงหนึ่งนะครับ ก็ เคสนี้ถือว่าผ่านนะครับก็สำเร็จ สว่างจัดจ้ามากนะครับเดี๋ยวเรามาใส่ LCD วางประกบแล้วก็ประกอบคืนเลยนะครับว่ามันจะ มีผลออกมาจะเป็นยังไงนะครับมันจะชัดแจ๋วแค่ไหนนะครับ มาดูโอเคครับหลังประกอบคืนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับไอ้ฝั่งนี้มันจะเป็นแบ่งกันเป็น2จอนะครับก็เป็นสายแพรที่มาด้วยกัน2เส้นอย่างนี้2เส้นเข้ามาอย่างนี้นะครับ
ต่อไปครับ
มันก็จะแบ่งซ้ายขวานะครับ ทีนี้ตรงนี้ฝั่งนี้มีปัญหา ก็คือเราจะต้องไปเช็คดูว่า สายแพรเมื่อกี้ ที่เราใส่อาจจะ มีการคลาดเคลื่อนหรือเปล่าใส่แน่นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาเช็คดูกันอีกทีเบื้องต้น คือประมาณนี้นะครับก็การเปลี่ยน LED ก็เสร็จสิ้นลง ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ